โทษนะครับ
วิวหลักล้าน ค่าบริการฟรีๆ
ไปถึงตึมคนเต็ม
โอ้ยไม่มีรับรองไม่มีใครกล้าไปตรงเนี้ย ใช่ ถึงแล้วไป
ไปเลย
ฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อของกันนะ
พี่โลกใบเมื่อกี้ไปไหนแล้ว อยู่ในความเงียบแล้วครับ พี่พาผมไปไหนวะเนี่ย
มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยมืดตึ๊บเลย เป็นไงบ้าง
โหสุดเลยพี่
<laughs> ไงล่ะคุณ สบายสบาย
สบายเลยพี่ ถูกหรือมั่ว โอเคพี่
ชันชัน
รถผมมันหนักไม่ชอบ
เออระวังระวังหน่อย
ไปยังพี่
ไป
เสือภูเข็นของแท้ ทัวริงทัวริงลงเขาเป็นไง นอนในป่าในดง รู้จักความสุนทรีครับ
เดี๋ยวเชื่อผมที่ผมพาไปเนี่ย รับรองได้ว่า ลมพอดีอ่ะเย็นเย็นสบายสบายกินข้าวอร่อย <laughs> อะไร
นางหยองยังรู้สึกสนุกกว่านี้เลย
แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหดังเกิน โอ้โห อืดไปไหม ไงวิวหลักล้านคุณ มันเท่มากอะ
ไปพี่ ไปต่อไป
ทางลับ
ทางลับอีกแล้ว
ทางลับไปเกาะกวด เอ้ยไม่ใช่เกาะกวด หาดกรวด
โอเค
มา
ไป
ทางมันจะแบบแคบๆอย่างนี้หน่อยนะ เหมือนจะไม่มีทางไปอ่ะ
พี่
เฮ้ยว่า
เราจะมาหาดูว่ามีอะไรใช้สอยได้มั่งสำหรับการติดเกาะครั้งนี้
โอ้โห
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ นี่ครับ ติดเกาะฮะ ติดเกาะมาหาอุปกรณ์ ที่คลื่นซัดขึ้นมานะ โอ๊ย
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวผมจะไปรับ นะครับเป็นขวาน
<laughs>
ใช้หา นี่แล้วก็เราก็จะเอาเชือกอย่างนี้เชือก
เอาไว้ก่อไฟพี่
อุปกรณ์ช่วยชีวิตเก็บไว้
เออ หนีบหนีบไว้
ไว้นี่
นี่นอนบนแผ่นกระดานนี่ ไอ้ฝาถังเนี่ย
ลอยไว้
นี่ เฮ้ยพี่ เอาวางแล้วสไลด์นี่ โอ้ มาครับผู้ชายคนนี้ติดเกาะมาแรมปี ครั้งนี้ เขาเจออุปกรณ์ที่จะช่วยเขาออกจากเกาะได้ <laughs> เฮ้ยพี่ พี่จะทิ้งผมเลยเหรอ <laughs> พี่ออกสู่ทะเลเวิ้งว้างเลยเหรอ
โอ้
ก็เปียกแล้วพี่
เดินทางปลอดภัยครับ นี่สปาสปา
สีแดงนี่ค่ะ
เนี่ยเหรอ
นี่เห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็สูงแล้วพี่มองไปเงี้ย
สูงไง ให้ผมลงก่อนดิ
ลงทำไมก็ถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ยถ่ายผมให้ผมเนี่ยแบบลงไปเงี้ย
เนี่ยเหรอ ขึ้นไป
มันน่ากลัวมากพี่
ขึ้นไป
ไม่ไหวแล้วพี่ โอ้โห พี่ทำอะไรวะน่ะ โอ้โหลงอย่างลึกอ่ะ มนุษย์ถ้ำ ไปเรื่อยเลยเขาเนี่ย เอาทำไปแล้ว มีความพยายามมากนะครับ